ประชาธิปัตย์จะเป็นยังไงจ๊ะ ใกล้วันที่ สิบแปด แล้วกำลังจะเลือกหัวหน้าคนใหม่แล้ว เริ่มมีความชัดเจนว่าใครย้ายกลับมาบ้าง ใครจะไม่อยู่แล้ว
ดิฉันบอกเลยว่าดิฉันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเขาอะนะคะแต่ดิฉัน
ค่ะเพราะดิฉันจะเป็นผู้ว่ากทมนะฮะ
เออไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะดิฉันก็แบบยังไม่ได้เกี่ยวข้องกับผู้ใดอะนะคะแล้วก็ยังไม่ได้สนใจในเรื่อง
ฮะ เกี่ยวข้องกับคุณนัทคนเดียวเท่านั้นในเวลานี้
ค่ะใช่ค่ะ ตอนนี้เกี่ยวข้องกับสามีเท่านั้นเลยนะคะเกี่ยวก้อยกันตลอดเลยนะ
<laughs>
ค่ะทีนี้จะบอกว่าอย่างนี้ค่ะ คงเป็นคุณอภิสิทธิ์จริงๆที่จะกลับมา
น่าจะเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะเพราะว่าเออมัน
และจะเป็นผลดีอะไรกับประชาธิปัตย์และบ้านเมืองไหมฮะ
มันก็ดีกว่าตรงที่ว่าเขามีประสบการณ์ในการบริหารจัดการเนาะแต่ขณะเดียวกันมันก็อาจจะนะครับดีตรงที่ว่าเขาก็เป็นคนดีเนาะไว้วางใจได้เนาะ
อื ม ครับ และบริวารที่ก็จะพากันมาด้วยจะตามกันมามีอะไรต้องพึงระวังไหมฮะ
พึงระวังทั้ง สามสี่ ตัวนั่นแหละ
<laughs>
<laughs> เออ
เอางั้นเลยนะเออ
นะอืมค่ะ
มันมีบทเรียนแล้วนะครับ
มันมีบทเรียนแล้วไงคะเพราะฉะนั้น
ผ่านประสบการณ์มาเยอะนะฮะ
อืมค่ะไอคนที่ทำให้แตกก็นั่นแหละ
ครับ
ทีมของเขาทั้งนั้นแหละ
อืม
อืมเพราะฉะนั้นเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ด้วยตัวท่านเอง มีคนช่วย
ไม่ได้ตัวท่านเองท่านเป็นคนดีอยู่แล้วแล้วก็คนช่วยท่านเยอะคนแบบนั้น
<laughs> มีความรู้
ใช่ค่ะ
มีความเป็นผู้นำมีประสบการณ์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
รอบนี้ควรจะบริหารจัดการคนให้ดีๆ
แต่ ด้วยตัวเองด้วย
อืม
นะคะแล้วก็ควรจะรู้ว่าอะไรยังไงแต่ถ้าเกิดปล่อยให้อีพวกแบบว่านะขนาบซ้ายขนาบขวาเนี่ยไปนั่งบริหารอำนาจอะไปนั่งบริหารสิ่งที่เป็นยังไงบางคนก็บริหารบางคนก็บริหารความขัดแย้งและตัวเองก็ได้ดี
อืม ครับ อืม
บางคนก็บริหารอะไรเงี้ยประมาณอย่างเงี้ยมันทำให้คนอื่นเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าเขาไม่อยากร่วมสังฆกรรมด้วยเออและอีกอย่างหนึ่งเนี่ย
อ่า บางคนก็บริหารจ็อบ
ใช่ค่ะ something like that นะคะเพราะฉะนั้นโดยสรุปเลยก็คือน่าจะเป็นดีที่สุดก็น่าจะเป็นอาจารย์อภิสิทธิ์นั่นแหละเพราะว่าก็ไม่มีใครแข่งนี่คะ
<laughs> นั่นแหละ อืม
เออแต่ขณะเดียวกันถ้าเกิดจะเป็นอาจารย์อภิสิทธิ์แล้วก็อาจจะมีคนแข่งโผล่ขึ้นมาอาจจะเป็นคนรุ่นใหม่ๆก็ได้นะคะแต่อย่างไรก็ตามแต่คนรุ่นใหม่ๆส่วนใหญ่เขาก็แบบว่า
อืม
คือคือคือเขาเรียกว่าอะไรเขาก็มีทางเลือกอื่นอ่ะอืม
อ่า ตอนนี้ทางเลือกเยอะ
เยอะ
ทางเลื่อนด้วย ไม่ใช่แค่ทางเลือก
ค่ะ
ระวังสิ้นสุดทางเลื่อน
ทางเลื่อน
ใครย้ายช้าพื้นที่เต็มนะจ๊ะ
<laughs> ค่ะ จ้ะ
ถ้าเขามีคนลงในเขตนั้นแล้วคุณไปทีหลังก็คือคุณไปทีหลังนะคะ
ใช่จ้ะ
มีบทเรียนของคนไปทีหลังไม่ได้เป็นรัฐมนตรีมาแล้วนะคะ
จ้ะ
ใครคะ
ใครนะคะ
พูดได้เหรอคะ <laughs>
ไม่ได้ค่ะ <laughs>